จากวิกฤตปัญหาราคาน้ำมันที่แพงขึ้นเรื่อยๆนะครับทำให้เราต้องค้นหาครับแหล่งพลังงานต่างๆที่มาใช้ในการทดแทนครับพลังงานสะอาดถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจและสามารถนำมาใช้ทดแทนพลังงานน้ำมันได้ครับ
พลังงานสะอาดก็คือพลังงานที่ได้จากแหล่งพลังงานธรรมชาติที่ไม่มีวันหมดและยังเป็นพลังงานที่ไม่ก่อให้เกิดมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมครับ เช่นพลังงานความร้อนใต้พิภพพลังงานลม พลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานคลื่นในทะเล และพลังงานน้ำนั่นเองครับ ในปัจจุบันประเทศในแถบยุโรปและอเมริกาได้มีการนำเอาพลังงานลมและพลังงานความร้อนใต้พิภพมาใช้ผลิตกระแสไฟฟ้าส่วนในประเทศไทยของเรานั้นก็ได้มีการนำเอาพลังงานสะอาดเหล่านี้มาใช้ประโยชน์เช่นเดียวกันครับโดยการนำเอาพลังงานน้ำมาใช้ผลิตกระแสไฟฟ้าที่สามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้เป็นจำนวนมากให้เราได้ใช้กันนั่นเองครับ
การหันมาใช้พลังงานสะอาดครับนอกจากจะรักษาสิ่งแวดล้อมแล้วยังช่วยประเทศชาติของเราในการลดค่าใช้จ่ายในการสั่งซื้อน้ำมันจากต่างประเทศอีกด้วยนะครับ